สวัสดีครับมาพบกันในลัคนาราศีต่อไปของเรานะครับลัคนาราศีกันย์ครับผมลัคนาราศีกันย์ในการทำนายของช่วงวันที่ สิบห้า มิถุนาจนถึงประมาณ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับผมเรามาดูกันครับว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับขอบคุณนางแบบของเรานะครับสวยเสมอเธอนั่นเองนะครับ คุณฉันธนานะครับผมไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ก่อนน่ะเขาชื่ออะไรนะเดี๋ยวนะ จันทโคลบอืม จันทโคลบนะจำถ้าจำไม่ผิดเลยคนนี้ชื่อจันทโคลบแล้วก็ไปเปลี่ยนชื่อมาเป็น ฉันทพรอืมประมาณนี้เลยนะครับผมนะเจอตัวเองก็อย่างนี้แหละบางทีนะครับอ่ะเราไปดูกันครับว่าในช่วงนี้คนลัคนาราศีกันนะครับสิบห้ามิถุนาจนถึงประมาณสิบเจ็ดกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมไปดูการตั้งดาวของเราเลยลัคนาราศีกันครับเมื่อเราตั้งในเรื่องของ ตัว ตนุกดุมภะนะครับก็คือลัคนานะครับก็จะออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับทีนี้เราจะเห็นเลยครับว่าคนลัคนาราศีกันเนี่ยนะ ดาวอาทิตย์ใช่ไหมครับในช่วงของสิบห้ามิถุนาจนถึงประมาณสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับเข้าตกอยู่ในเรือนอะไรครับอยู่ในเรือนของกัมมะกัมมะคือเรื่องของการกระทำคือเรื่องของการงานนะครับมันก็ตรงกับอาทิตย์ที่เป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติแล้วก็ความรับผิดชอบนะครับมีตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เองคนลัคนาราศีกันมีกัมมะเป็นการงานเป็นดาวอาทิตย์ราชาโชคถือว่าดีมากๆถือว่าดีมากๆถือว่าคุณจะมีเรื่องของการงานที่เข้ามามีโชคในเรื่องของการงานมีเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบเข้ามาเยอะแยะมากมายเป็นไปได้ไหมที่จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานเกิดขึ้นได้แต่จะถามว่าคนลัคนาราศีกันตอนนี้เปลี่ยนแปลงงานได้ไหมอ่าจะเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมผมตอบว่าก็เปลี่ยนแปลงได้นะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยโยกเข้าไปหาแปด หนึ่ง แปดคือการเปลี่ยนแปลงแล้วตอนนี้พฤหัสอยู่ในเรือนของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนถูกไหมครับเพราะนั้นพฤหัสเองเนี่ยในปีนี้ทั้งปีเลยเพราะว่าพฤหัสเนี่ยแปดเมษายนจนถึงประมาณสิบเก้าเมษายนปีหกหกเลยเข้ามาเป็นเกษตรบดีในเรือนปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับก็ถือว่าผู้ใหญ่มาสนับสนุนคุณคุณเองใช้ความรู้ความสามารถใช้เรื่องของสติปัญญามีเรื่องของการเรียนรู้ต่างๆนานานะครับถือว่าผู้ใหญ่ผู้ชายคนมีความรู้เข้ามาเป็นปัตตนิจะมาเป็นคู่ครองจะมาเป็นหุ้นส่วนจะมาเป็นเรื่องของการงานได้หมดมีอังคารอยู่ตรงนี้ด้วยก็ถือว่าเป็นสามห้าคู่สมพลนะครับคู่สมพลก็มาชวนทำให้นู่นนี่นั่นทำให้แบบว่าเออเจริญขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับมีความกล้าความขยันของดาวอังคารมีพฤหัสเป็นสติเป็นปัญญาเป็นผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือพฤหัสเองมีนวางอยู่ตรงไหนครับนี่มาดูนวางวิ่งมาตรงนี้ นวางอยู่ที่ศาสตร์ชาแสดงว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาเป็นเพื่อนเป็นคนรอบข้างนะคอยช่วยเหลือเราถือว่าการงานของคุณดีความรักล่ะความรักเราดูจากดาวพฤหัสก็ได้เราดูจากดาวอังคารก็ได้อาจจะมีแบบวินมอเตอร์ไซค์อาจจะมีครูบาอาจารย์เข้ามาได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าเราดูจากดาวศุกร์ล่ะถ้าเราดูจากดาวศุกร์เอ๊ะดาวศุกร์เนี่ยแปลว่าความรักและการเงินตอนนี้เป็นประและตกอยู่ในเรือนของมรณะทุกเรื่องการเงินทุกเรื่องของความรักเป็นไปได้เหมือนกันในเรื่องของการเงินและความรักอาจจะแบบว่าถูกลดทอนลงไปนิดนึงนะครับถูกลดทอนลงไปนิดนึงเพราะว่าศุกร์เป็นมรณะมีเข้ามาจริงแต่ก็เลิกล้างห่างหายกันไปประมาณนี้ได้ไหมได้เอ๊ะถ้าเราจะจีบเด็กกับจีบผู้ใหญ่เนี่ยควรจะจีบใครอ่าผู้ใหญ่คือพฤหัสเด็กคือศุกร์นะเพราะนั้นรู้ใช่ไหมครับว่าควรจะจับไข่เออเนาะจับไข่นะไม่ใช่จับไข่นะอ่ะประมาณนั้นนะดาวพุธล่ะครับดาวพุธเป็นเรื่องของสุภาพความสุขความเจริญความคิดเป็นพินทุบาทก็คือคิดมากคิดเยอะจะเจรจาจะค้าขายจะสื่อสารจะพูดจะนู่นจะนั่นจะนี่จะอี้จะอั้นโอ้ยไม่ยอมพูดไม่ยอมเจรจามัวแต่ให้คิดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ความเป็นพินทุบาทด้วยการพูดด้วยการเจรจาอยากขายขายเลยอะไรประมาณนี้นะครับดาวราหูล่ะครับราหูเป็นมรณะอ่าช่วงปีนี้ไม่ดีนะครับเพราะราหูย้ายเข้ามาสามสิบมีนาจนถึงประมาณสิบเจ็ดตุลาเลยคนลัคนาราศีกันเปลี่ยนรถได้ไหมไม่ดีนะไม่ดีนะเพราะดาวอังคารดาวดาวราหูคือเรื่องของรถใหญ่นะครับตกมรณะเดี๋ยวรถมันก็จะมีปัญหาไม่เชื่อคุณก็ไปถามคนลัคนาราศีตุลปีที่แล้วสิว่าซื้อรถไหมอ่านะคนลัคนาราศีตุลราหูเป็นนิดเมื่อปีที่แล้วคนลัคนาราศีกันปีนี้จนถึงนี่เลยสิบเจ็ดตุลาเลยราหูเป็นมรณะนะเป็นมรณะเรื่องรถอ่ะอย่าเพิ่งไปเปลี่ยนรถเลยนะประมาณนี้นะแล้วก็ราหูเองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย เกี่ยวกับเรื่องแปลกแหวกแหกเกี่ยวกับเรื่องของโรคประหลาดได้ไหมได้เป็นกับเรื่องของช่องคลอดเกี่ยวกับเรื่องของอวัยวะเพศอวัยวะสืบพันธุ์รังไข่มดลูกได้ไหมได้ตกอยู่ในเรือนอะไรครับเรือนมรณะเพราะนั้นต้องไปเช็คบ้างนะต้องไปเช็คบ้างมันปีครึ่งอะนะครับมันปีครึ่งอะเนาะเพราะนั้นต้องไปเช็คบ้างนะไปต้องไปเช็คนิดนึงนะว่าเอ๊ะราหูของเราเนี่ยมันดีหรือไม่ดีบางคนมีดาวราหูกุมลัคนาแล้วไปตกเรือนมรณะอย่างตอนนี้คือมรณะแล้วมากุมในลัคนาเราอาอาจจะมีปัญหาเรื่องของโรคแปลกโรคประหลาดอะไรเกิดขึ้นได้ไหมมีเรื่องของปัญหาความวุ่นวายเกิดขึ้นได้ไหมหรือเราบอกว่าราหูเป็นความวุ่นวายเป็นความมัวเมาพอตกมรณะก็แปลว่าไม่ค่อยมัวเมาไม่ค่อยมัวเมาก็มาทับเราก็แปลว่าช่วงนี้เราเชื่อคนง่าย เชื่อคนง่ายไหมเอออะไรประมาณนี้ไหมเชื่อคนง่ายหรือว่าเราไม่เชื่อใครอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ไหมได้อยู่นะได้อยู่นะเพราะมันมีทั้งศูนย์มีทั้งแปดมีทั้งเจ็ด เจ็ดอยู่ในเรื่องของปุตตะบอกว่าเจ็ดเนี่ยคือเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยเรื่องของการปกครองเรื่องของแม่ถูกไหม เจ็ดอยู่เรือนปุตตะมีเรื่องความที่แบบว่าต้องเหนื่อยเกี่ยวกับบริวารคนบางคนเนี่ยมีลูกมีหลานอ่ะก็ลัคนาราศีกันก็เหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการปกครองเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานแล้วเจ็ดย้ายเข้ามาอยู่ในอะไรครับวินาศอ่ะเอาปัญหามาให้เราได้ไหมได้หรือเราจะทำนายว่าเจ็ดเป็นปุตตะปุตตะมันเหนื่อยเหนื่อยแล้วมันวินาศเนาะหรือเหนื่อยความเหนื่อยมันวินาศไปก็แปลว่าไม่เหนื่อยพอไม่เหนื่อยเจ็ดเป็นความหวาดระแวงอ่าฟังดีๆนะเจ็ดเป็นความหวาดระแวงเข้ามาที่บริวารแต่วินาศไปก็แปลว่าเราไม่หวาดระแวงเราเชื่อคนง่ายแต่ในขณะที่ราหูแปลว่าเชื่อคนง่ายหูเบาตกมรณะไม่เชื่อใครก็เลยหวาดระแวงอ่าตกลงคุณจะเอายังไงจ๊ะ <laughs> คุณจะเอายังไงเออเนาะก็ทั้งสองความหมายนะครับเนาะใช้สติปัญญาใช้พฤหัสดีที่สุดเพราะพฤหัสก็คือความยั้งคิดความรู้ใช้สติปัญญาในการยั้งคิดเนาะอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆบางทีหวาดระแวงจนเกินไปก็ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นทางสายกลางเนาะประมาณนี้ในเรื่องของสุขภาพล่ะโอ้โหแย่นะครับเพราะว่ามฤตยูอยู่ในเรือนของ มรณะโรคเก่าๆเนาะโรคเก่าๆแล้วย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนอะไรครับพันธุโรคเก่าๆที่แบบพันธุละขวนขวายหาขวนขวายหาโรคเก่าๆเออหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความตายได้ไหมมรณะ อืมดาวมฤตยูอยู่ในเรือนมรณะความตายพันธุ เออเข้ามาที่เรือนบ้านเนาะทำบุญบ้างก็ดี ทำบุญบ้านบ้างก็ดีนะครับทำบุญให้กับคนในบ้านบ้างก็ดีนะครับประมาณนี้นะบอกแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวบอกเยอะกว่านี้มันจะกลายเป็นแช่งนะอ่ะเพราะนั้นคนลัคนาราศีกันเนาะทำบุญบ้านบ้างเนาะไปวัดไปแบบว่าบริจาคเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อพวกโลงศพพวกผ้าห่อศพให้กับคนในบ้านบ้างไปทำสังฆทานให้กับอีชั้นนางสาวจึ๊บจึ๊บจึ๊บอ่าอีชั้นนางสาวอะไรนะจันทโคลบอ่าเนาะและครอบครัวอ่าประมาณนี้นะนะใส่เข้าไปทั้งซองประมาณนั้นนะไปเออเขาเรียกอะไรนะไปกรวดน้ำบ้างประมาณนี้นะอืมมฤตยูนะครับสุขภาพไม่ดีนะครับแล้วก็มฤตยูเกี่ยวกับเรื่องของโรคปโรคที่ไม่รู้จักนะราหูล่ะครับโรคเก่าๆได้ไหมมฤตยูได้เข้ามาพันธุเรื่องของโรคของคนในบ้านนะความเก่าความแก่นะราหูก็คือโรคประหลาดโรคเกี่ยวกับช่องท้องด้านล่างเนาะประเภทว่าสืบพันธุ์สุขก็คือช่องท้องด้านบนเนาะประมาณนี้นะครับเพราะนั้นก็สุขก็เป็นเรื่องของความรักแล้วก็การเงินด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือไม่ดีสามดวงเลยนะครับแปดหกศูนย์นะครับประมาณนี้นะไม่ใช่หวยนะอ่ะเสร็จแล้วมีเกตอยู่ในเรือนของอริด้วยมันก็ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมันโยกเข้าไปหาเรือนมรณะได้นะครับเพราะนั้นมันก็ไปกระตุ้นให้เกิดแบบว่าไอ้โรคที่มันเป็นโรคเก่าๆโรคที่แบบว่าขาหยั่งโรคที่แบบว่าเรื่องของความรักการเงินเนี้ยมันไปเกิดอริอยู่ดีๆมันก็ไปปุ๊บปั๊บขึ้นมาได้ทันทีทันใดนะครับถือว่าในเรื่องของการงานดี การเจรจาค้าขายคิดแล้วต้องทำนะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเยอะอยู่แต่มีผู้ใหญ่คอยช่วยมีความขยันของตัวเองแล้วก็มีเรื่องของบริวารที่เราจะต้องไปดูแลประมาณนี้นะครับเนี่ยคือเรื่องของรูปแบบของดวงดาวในช่วงแรกนะครับจะอธิบายละเอียดในช่วงแรกนะครับผมเพราะว่า ช่วงต่อไปแล้วเนี่ยมันคือการดาวดาวมันจะย้ายละมันก็ย้ายไปตามแต่ละดวงนะครับเรามาดูชาร์ตชีวิตแบบ ไพ่ astrology กันบ้างนะครับอันนี้ขึ้นมาเองสีแดงเขาบอกว่าตามสีของธงชาติของพายเนี่ยมันหมายถึงชีวิตชีวิตของคุณอยู่ในเรือนกัมมะเพราะนั้นมีชีวิตในเรื่องของการงานเนาะทำงานกันเข้าไปนะการเยียวยาล่ะครับการเยียวยาธงสีส้มหมายถึงปัตตนิอ่าให้ผัวเยียวยาจิตใจอืมให้เมียเยียวยา ลักทรัพย์เนาะเหลืองล่ะเหลืองก็จะเปลี่ยนไปทุกสองวันคือแสงอาทิตย์ก็จะไปกระตุ้นแต่เรือนต่างๆนะครับเขียวล่ะเขียวคือธรรมชาติธรรมชาติของคุณคือคนคิดมาก เนาะธรรมชาติของคุณก็คนลัคนาราศีกันคือคนคิดมากเขียวอาจจะแปลว่าคำพูดได้ไหมอืมคิดมากพูดมาก ฟ้าล่ะฟ้าสันติสุขของคุณไม่ค่อยแบบว่ามีเวลาให้ความสุขกับตัวเองเท่าไหร่เนาะสุขตกมรณะฟ้าตกมรณะสันติสุขของเราไปตกมรณะไม่ค่อยมีเวลาหาความสุขเพราะนั้นหาเวลา เติมพลังชีวิตของคุณบ้างจิตวิญญาณของคุณอยู่ที่เสาจิตวิญญาณไปอยู่ที่บริวารหมดอืมเนาะตัวเองก็เลยแบบว่าทำแต่งานทำแต่งงาน ทำแต่งงานคิดเยอะใช่ไหมปากมากไม่ค่อยมีความสุขเนาะวุ่นวายกับคนรอบข้างสามีภรรยานะครับเลยก็เลยนี่แหละครับปุตตะนะจิตวิญญาณของคุณก็เลยแบบว่าเหนื่อยนะครับประมาณนี้นะสีชมพูเซ็กครับเซ็กปัตตานีอ่าควรมีเซ็กกับปัตตานีนะจ๊ะอ่าเวทมนต์นะจ๊ะเวทมนต์เขาบอกใช้ turquoise นะแต่เราจะใช้สีดำแทนก็คือมันจะอยู่เวทมนต์เพราะนั้น อย่าสายมูเยอะจนเกินไปเนาะอย่าไปพึ่งพาเขาเรียกว่านะพึ่งพาสายมูเนาะประมาณนั้นเวทมนต์อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายเนาะเวทมนต์แปลว่าอะไรครับเวทมนต์แปลว่า เอ่อ สิ่งที่อยากได้เรื่องเรื่องของทางสายมืดอะไรอย่างเงี้ยทางสายมืดเป็นมรณะอืมเนาะประมาณนั้นนะอ่ะนะครับเราต้องใช้ทางสายสว่างดีกว่านะครับเราจะอ่าเชิญในเฟสที่สองนะครับย้ายมาเรียบร้อยแล้วครับดาวศุกร์ตั้งแต่วันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับผมจนถึงประมาณสิบสี่กรกฎาคมเป็นดาวศุกร์ที่เสิร์ชแปลว่าดาวศุกร์ที่รวดเร็วและมีตำแหน่งเป็นถึงเกษตรบดีด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเกษตรบดีย้ายเข้าสู่พระความสุขความเจริญความคิดของคุณอ่าจากที่ตะกี้ใช่ไหมครับตะกี้ของเราเนี่ยมันอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยอยู่ในเรือนของมรณะตอนนี้ย้ายเข้ามาสุภะละเริ่มดีในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักเพราะว่าศุกร์เป็นถึงเกษตรบดีด้วยช่วงเวลาตามนี้เลยนะดูตามรูปเอาสิบเก้ามิถุนายนจนถึงประมาณสิบสี่กรกฎาคมนะครับแล้วก็ไปต่อในเฟสที่สามมีดาวเกษตรบดีอีกสองดวงถึงบอกว่าในเดือนนี้มีเกษตรบดีอยู่ทั้งหมดห้าดวงด้วยกัน คือสี่เกษตรบดีสามเกษตรบดีหกเกษตรบดีห้าเกษตรบดีเจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเกษตรบดีเลยนะครับประมาณนี้ดาวพุธครับกับดาวอังคารย้ายยี่สิบหกมิถุนาทั้งคู่นะครับแล้วก็ช่วงเวลาของเขาคือสิบสองกรกฎาคมจนถึงประมาณนี่เลยดาวอังคารเก้าสิงหาดาวพุธเองเป็นอะไรเอ่ยดาวพุธเป็นเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเนาะย้ายเข้าสู่ในเรื่องของกัมมะเป็นเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงอ่าเพราะนั้นเราได้อาทิตย์เป็นราชาโชคแล้วพุธเป็นเกษตรบดีย้ายเข้ามาถือว่าโอ้โหปังปังปังแน่นอนนะครับในเรื่องของการงานมีการทำสัญญาข้อตกลงเกิดขึ้นส่วนอังคารล่ะครับอังคารสีชมพูใช่ไหมอังคารบอกว่าย้ายจากปัตตนิเนาะย้ายเข้าไปเรือนมรณะเพราะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของรถใหญ่รถเล็กรถเฉี่ยวชนเรื่องของอุบัติเหตุของแหลมของมีคมผื่นแพ้ลมพิษโรคเกี่ยวกับลมเพราะลมราหูลมอังคารอยู่ตรงนี้ทั้งคู่นะครับเพราะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ก็ไปบริจาคเกี่ยวกับไม้เท้ารถเข็นคนพิการออกแรงเพื่อสังคมโลงศพแล้วก็ผ้าห่อศพยารักษาโรคนะประมาณนี้ได้อยู่นะครับดาวอังคารเกี่ยวกับเซ็กใช่ไหมสีชมพูเนาะเซ็กเป็นมรณะอืมเนาะประมาณนั้นสี่ละสี่ในเฟสที่สี่นั้นคือดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงคือดาว มฤตยูมฤตยูนี่แหละที่จะย้ายปีหน้าเจ็ดปีเลยแต่ตอนเนี้ยอยู่ดีๆก็ย้ายมาก่อนเจ็ดกรกฎาคมจนถึงประมาณหนึ่งธันวาแล้วย้ายมนนะครับย้ายมนแล้วมีนวางอยู่ที่ไหนครับมันอยู่ในเรื่องของสุภะแปลว่าคิดมากคิดเยอะคิดแต่เรื่องเก่าๆเนาะเพราะว่าเป็นมนเป็นเป็นมฤตยูมนนะถ้าเราตีความมฤตยูมนก็แปลว่าเอ่อเรื่องเก่าๆเอาเรื่องเก่าๆมาคิดเรื่องความรักเก่าๆอาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆแก่ๆมีเรื่องของเงินตกเบิกเข้ามาได้ไหมได้แล้วมฤตยูมีนวางอยู่ในเรือนของปุตตะใช่ไหมมีนวางอยู่ในเรือนของปุตตะคือบริวารนี่เห็นไหมครับมามาช่องนี้ละเมื่อกี้อยู่ในพันธุตอนนี้ย้ายเข้ามาอยู่ในปุตตะทั้งทั้งช่วงของเขามั้งนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าน่าจะมีเรื่องของการเงินมีเรื่องของความรักเข้ามาในช่วงนี้นะครับถือว่าไม่เสียไม่เสียไม่เสียนะถ้ามองว่ามฤตยูแปลว่าเอ่อแปลว่าการคิดความยิ่งใหญ่นะครับเข้ามาที่ปุตตะแล้วมาเจอกับดาวศุกร์ที่เป็นเกษตรบดีด้วยมีเงินก้อนใหญ่ๆไหลเข้ามาแต่ถ้าเราคิดตีความในแง่ที่เสียก็คือปัญหาเรื่องการเงิน หรือเรื่องของการคิดเรื่องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของบริวารของเราได้ไหมได้ท้องได้ไหมได้นะคนลัคนาราศีกันจะท้องก็ได้นะเพราะว่ามฤตยูอยู่สุภะสุภะแล้วย้ายเข้ามาอยู่ในปุตตะฮะคนลัคนากันจะท้องเหรออืมนะประมาณนั้นแหละ เวทมนต์เวทมนต์อ่านี่ไงเวทมนต์ย้ายเข้าสุภะเนาะแสดงว่าต้องมีใครเสกเด็กเข้าท้องแน่ๆเลยนะก็ถือว่าเป็นความคิดประมาณนี้ไปต่อที่ในเฟสที่ห้ากันนะครับในเฟสที่ห้าคือดาวพุธครับดาวพุธย้ายเสิร์ชนะหลังๆเนี่ยจะเห็นว่าไม่ยากละเพราะว่าดวงดาวเนี่ยมันย้ายแล้วเราก็ตีความหมายเป็นพอตีความหมายเป็นเราก็รู้ว่าดาวพุธเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่ในเรื่องของลาภะลาภผลอ่าลาภจากการเจรจา ตอนที่แล้วเราเป็นหนึ่งราชาโชคสี่เกษตรบดีทำสัญญาข้อตกลงด้วยหนึ่งสี่ถูกไหมเพราะนั้นลาภก็ได้ลาภจากการที่คุณขยันเจรจาค้าขายและสื่อสารถูกไหมดาวพุธย้ายพอช่วงที่หกล่ะ พอช่วงที่หกปุ๊บศุกร์ก็ย้ายเข้ามาเป็นกัมมะสิบสี่กรกฎาคมจนถึงประมาณแปดสิงหาย้ายเสร็จก็นี่ไงมันก็ต่อเนื่องกันถ้าคุณไม่ทำตั้งแต่วันแรกไม่ทำตั้งแต่ในช่วงที่หนึ่งใช่ไหมไม่ทำตั้งแต่ในช่วงที่หนึ่งที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเป็นกัมมะทำงานกันเข้าไปนะครับแล้วพอมาเป็นช่วงที่สองเนาะเป็นช่วงที่สองคือดาวศุกร์มันย้ายเป็นสุภะคุณคิดวางแผนพอมาเป็นช่วงที่สามล่ะสี่ย้ายเข้ามาเป็นกัมมะทำสัญญาข้อตกลงอ่าเนาะใช่ไหมแล้วก็กล้าแล้วก็ขยันนิดนึงนะครับแล้วพอช่วงที่สี่เนาะอ่านะช่วงที่สี่ก็คือมฤตยูย้ายเข้ามาเป็นการคิดใหญ่วางแผนให้เป็นนะครับพอมาช่วงที่ห้าปุ๊บดาวพุธก็มาเป็นลาภะให้คุณพอช่วงที่หกล่ะโอ้โหช่วงที่หกสุขการเงินความรักก็มาเป็นการกระทำเห็นปะ ดวงดาวมันวิ่งมาทำให้ถ้าคุณรู้จักว่าเราจะต้องวางแผนอะไรตั้งแต่แรก คุณก็จะเข้าใจว่านี่แหละคือวิชาดวงดาวนะครับประมาณนี้สุขย้ายเข้ามาสันติสุขย้ายเข้ามาที่กรรมะก็ทำอะไรก็รักงานที่จะทำเนาะสี่เป็นเรื่องของอะไรเอ่ยความเป็นธรรมชาติธรรมชาติให้ลาภะกับเรานะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะอืมสวัสดีครับ